นะ
ไปนะ
เลขออกอะไรนะถาม ถามแก้วน่ะ แก้วรู้ไหมให้โชคลาภลูกหลานน้อย แก้วพูด ฮะ ตัวไหนนะ
ไปแล้ว
ให้แล้วให้ตัวไหน
หวยต้องกูของพ่อ
พูดอีกทีฟังไม่ชัด ฟังไม่ชัดเลยให้ตัวไหนนอบาดนี้
หัวหยา
หืม
หัวไหนมาหัวมา ไปแล้ว
ให้แล้วให้ตัวไหนล่ะ อืมนั่นแหละให้ตัวไหนพูดชัดๆดู
โอ้ไปไหนหัวอา
อีกทีอีกทีพูดชัด
หัวหยา ไปนะ
ๆเลขออกตัวไหน ตัวไหนเนาะเบนเนาะ
หัวไหนมาหัวมา พอแล้ว
พอแล้วบอกยังไม่พอ ขอก่อน
เราไม่สุภาพเอง
ฟังไม่ชัด
ไปนะ
ฟังไม่ชัดเลยแก้วพูดชัดๆ
ไปนะ
พูดชัดๆจ้ะอะไรนะอ๋อได้ยินชัดอยู่อันนี้นะ ให้แก้วพูดชัดๆว่าเลขออกตัวไหนงวดนี้
พอแล้ว
พอแล้วบ่ พอแล้วบ่
หัวหยา
ทำยังไงจะฟังดูเนาะเบนเนาะ
พอแล้ว
โอ้โหมีแต่ว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วแล้วให้แล้วนี่
โอ้ไปไหนหัวอา
ไปถามหลวงตาให้ไปถามหลวงตาเหรอ
หัวจ๋า
ถามหลวงตาอะไรแก้วแล้วรู้เรื่องเนาะ
ไปแล้ว
ให้แล้ว ให้ตัวไหนน่ะบัดนี้
โอ้ไปหาหัวตากู
อะไรนะห้าหกห้าอย่างนี้เหรอ
ไปแล้ว
ห้าหกห้าเหรอให้แล้วพอแล้วบอก พี่แก้วพี่แก้วนะคะวัดสนสัทธาราม
ไปแล้ว
พี่แก้ววัดสนสัทธารามนะคะ พี่นกแก้วชื่ออะไรนะคะพี่
ไม่รู้มันชื่ออะไรเหมือนกันเรียกมันแต่ไอ้แก้ว
บอกเขาเรียกตัวเอง
โอ้ไปหาหัวตากู ใช่นะ
คุณแก้วเจ้าคุณไกลไม่รู้
คุณแก้วเรียกคุณแก้วพี่แก้วก็ได้เนาะ ใช่ไหมคะพี่แก้ว
ไว้ข้างกูของเฝ้า
<laughs> ฟังดีๆเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ไปแล้ว
พี่ พี่แก้วพูดว่าอะไรนะคะให้ เอฟ ซี ฟังดีๆนะคะ
ไปนะ
พี่แก้วกินข้าวยังนะกินอาหารยัง
ไปนะ
ฝนจะตกไหมวันนี้พี่แก้วนะ
โอ้ไปนะหัวตากู
แก้วนะคะพี่แก้วนะคะที่วัดสนสัทธาราม นกแก้วที่พูดได้นะคะ พูดได้อยู่นะ
ไปแล้ว
เนี่ยพูดได้แต่ว่าพอแล้วพอแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ
ไปแล้ว
อ่าพอแล้วนี่ชัดเจนเลย ให้แล้วพอแล้วบอกให้ตัวไหนนะอีกที่นึงอ่ะ ถ้าให้แล้วแล้วพอแล้วอ่ะให้ตัวไหนนะ
โอ้ไปหาหัวตากู ไปนะ
ให้ เอฟ ซี ฟังเอานะคะช่วยฟังนะคะแล้วก็ ช่วยตี
ไปแล้ว
ช่วยแปลนะคะแต่ว่า คำที่ว่าพอแล้วเนี่ยพูดชัดเจนมากเลยนะคะพอแล้วพอแล้วเนี่ยกลับให้แล้วนะคะท่านผู้ชม
ไปแล้ว
นั่นเห็นไหม พูดชัดมาก
ไปแล้ว
อืม พอแล้วพอแล้วพนาวา ไปอีกทีหนึ่งอ่ะร้องอีกทีหนึ่งเสียงแหลมแหลมอ่ะ เสียงแหลมแหลมอ่าแหลมแหลม
พอแล้ว
อ่ะร้องเสียงแหลมแหลมเด้อนั่น
พี่น้ำค่ะ
จ้าพี่อ๋อขอบคุณค่ะอ่า พี่แก้วยังทำเสียงแหลมแหลม
พอแล้ว
อ่าทำเสียงแหลมแหลมให้นะคะ อืม
โอ้ไปหาโทรากู
<laughs> พี่แก้วก็จะเป็นเสียง เหมือนเสียงใหญ่ๆนะคะ เสียงใหญ่ๆแล้วก็เสียงแหลมๆนะคะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนะคะ ฟังดูในคลิปดีๆนะคะ
มานะ
อะไรนะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะพี่แก้วนะ ถ่ายรูปพี่แก้วหน่อยนะ
มาแล้ว
จ้า พอแล้วพอแล้วอ่ะพอก็พอนะคะ อะไรนะ อีกทีนึง เสียงแหลมแหลมอะไรนะ เหมือนเจ็ดเมื่อกี้นี่
ว่าไม่นอนมา
เหมือนสี่เจ็ดอย่างนี้นะได้ยินอย่างนี้นะคะ พี่แก้วเมื่อกี้นะ <laughs> สี่เจ็ดไหมอ่ะ
โอ้ไปหาโทรากู
ค่ะ ก็เมื่อกี้นะคะ ก็แอดมินก็คุยกับนกแก้วนะคะ ที่ อยู่วัดสนสัทธารามนะคะ ซึ่ง อยู่นานแล้วเนาะแอดมินเคยเห็นนานแล้วนะคะ กับ อยู่ใกล้ๆกระท่อมหลวงปู่สวงนะคะ ก็จะเป็นนกแก้วของ หลวงปู่เสียงหลวงปู่สวงก็ว่าได้นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าตั้งแต่แอดมินรู้จักนะคะ ก็เห็นอยู่ที่วัดสนตลอดนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ <coughs> ฟังแล้วก็ จับใจความดูดีๆนะคะว่า พี่แก้วนะคะ นกแก้วนะคะ สีดำนะคะ ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ ก็เรียกแต่นกแก้วพี่แก้วนะคะขอเรียกว่าพี่แก้วกันแล้วกันเนาะ ค่ะ ก็เคยบอก นะคะ โชคลาภถูกนะคะ แต่แอดมินไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่นะคะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็รับชม เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับ นก แก้วนะคะที่ บอกนะคะ แล้วก็พูดเป็นนะคะ บอกตัวไหนแอดมินก็ฟังไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยชัดให้ เอฟ ซี ฟัง แล้วก็จับใจความดูว่านกแก้วให้ตัวไหนนะคะ ค่ะคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ